สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุคนมาพบมาพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ <laughs> อยู่ศรีสะเกษบ้านเฮาคือเก่าล่ะเนาะค่ะมื้อนี้อ่าเช้านี้ก็ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่หลายอย่างแล้วเนาะตั้งแต่ตื่นเช้าขึ้นเหงื่อก็แตกเป็นคุเป็นกระตาล่ะค่ะพี่น้อง <laughs> แต่ละมื้อนี่เสื้อผ้านี่ต้องเหม็นเหงื่อค่ะพี่น้องเพราะว่า เมืองไทยเรามันร้อนค่ะร้อนแน่ร้อนคักร้อนแน่อีหลีอันน่ะอันมาอยู่แบบคือแบบอันมาอยู่ถูกหน้าร้อนพอดีแล้วอันอยากกลับไปอยู่ยุโรปเพราะว่ามันร้อนแรงโพดค่ะพี่น้องแต่ก็ว่าเออเดี๋ยวมันก็ผ่านหน้าร้อนไปเนาะแต่ว่ามันก็ยังร้อนอยู่ <laughs> มึงติล่ะนี่นี่เหงื่อแตกเลยค่ะพี่น้องเหงื่อเป็นเป็นคู่เป็นกระตาแต่ละมื้อน่ะต้องกินน้ำลงหลายๆเนาะเพราะว่าเราเหงื่อแตกหลาย เหงื่อแตก เหงื่อแตกเหงื่อแตกภาษาบ้านอันเด้อค่ะพี่น้องอ่าภาษาไทยก็จะอ่าเหงื่อไหลอย่างแบบนี้เนาะ <laughs> เหงื่อแตกว่าซั่น อ่ามื้อนี้อันจะพาออกไปเก็บบักแตงหน่วยนั้นเนาะอันจะเอาไปฝากทวดเนาะเดี๋ยวเราไปเก็บบักแตงนำกันค่ะ อ่าแล้วก็ ทวดน่ะบ่สบายนำเนาะค่ะอัน เมื่อวานนี้อันก็แวะไปหาเพิ่นกินข้าวบ่ได้หมดมื้อเนาะเมื่อวานนี้เดี๋ยวอันจะก่อนอื่นเลยจะค่อยลงมาหาอาบน้ำหยังจะกลับเก็บบักแตงไปฝากทวดก่อนค่ะพี่น้องเนาะ ไปออกไปเก็บบักแตงกันค่ะพี่น้องไป ไปค่ะนี่อันเอาถุงไปนำเนาะไปใส่บักแตง ใส่แตงหน่วยนั้นเนาะเพราะว่า เราต้องเก็บออกเนาะค่ะอันอย่างฝนตกมาใส่แล้วมันก็อันนั้นหมดเนาะเดี๋ยวอัน หาเกี่ยวโยงเลยเนาะหาเกี่ยว เกี่ยวไปนำไปโปกเอา อันอันยันดึงแล้วมันขาดหมดเนาะ มึงเดียวค่ะพี่น้องหลังบ้านอัน ฝนตกมามันก็ลุไปเรื่อยๆเนาะเพิ่นนี่ ผักอีตู <laughs> นี่เบี้ยผักอีตูเกิดเต็มเลยค่ะพี่น้องเนี่ย ผักอีตู ไป น้ำหมัก บ่ค่อยได้มีเวลาทำความสะอาดเด้อค่ะพี่น้องเฮ็ดตามที่ได้โอ้คือแดดร้อนแรงแท้ ไปไปเปิดประตูก่อนอันดับแรกเบิ่งเนี่ย อันกองอันนั้นรีไซเคิลรีไซเคิลอัน เปิดประตูก่อนค่ะ ขออนุญาตเปิดประตูก่อนแป๊บนึงเนาะ ไปค่ะพี่น้อง เบิ่งหลังบ้าน เดี๋ยววันแลงต้องมาหดน้ำต้นไม้ก่อนเพราะว่าฝนบ่ตก แตงแตง แตงแตง แตงโมค่ะ แนมเห็นบ่คะพี่น้อง แนมเห็นบ่คะแนมเห็นบ่ นี่ <laughs> พาเก็บไปให้ทวด โอ้ นี่นี่สิเก็บไว้นี่ออกไปให้ทวดเนาะเนี่ย ขออนุญาตไปเก็บก่อนค่ะพี่น้อง เก็บไปให้ทวดเนาะ แม่นเน่าแล้วบ่คะโอ้ยอย่าเน่า อย่าเน่า เก็บออกเลย อ่ะครับโอ้ยค่ะพี่น้อง นี่หน่วย สุกบ่สุกอันก็บ่ฮู้เนาะอันจะอันฝนยามฝนมันตกหลายแล้วมัน มันดังจั่งซี้น่าจะสุกแล้วเนาะเนี่ย เหลืออยู่สามหน่วยเด้อสี่หน่วยค่ะพี่น้องหนึ่ง เนี่ยไปให้ทวด ใส่ถุงก่อน มาเก็บแตงไปฝากแม่ทวดนะคะเดี๋ยวเราก็จะขับมอไซค์ตุ้ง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 ไปกันนะคะ น่าจะได้ เกือบสองโลค่ะพี่น้อง เดี๋ยวอันจะพามึงหน่วยบักแตงนะ เนี่ย หน่วยบักแตงอันนี้นี่ นี่หน่วยหนึ่งค่ะพี่น้อง หน่วยหนึ่ง มองเห็นบ่นี่อีกหน่วยหนึ่ง <laughs> เห็นหน่วยหนึ่ง อ่านี่สี่หน่วยค่ะพี่น้องเนาะ โอ้ยนะอีกหน่วยหนึ่งค่ะพี่น้อง อีกหน่วยหนึ่งนี่ อ๋อหาหน่วยโอ้ ไป ผักบุ้งก็หลายหลายเด้ บ่มีเวลาออกมาเก็บ เบิ่งทางพุ่นเขาจุดควัน เผาอันนั้นเผา เผาอันนั้นจุด เผาข้าวเม่าหน้าอ่า ฟางอิหยังเนาะแบบนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เบกกี้ คูจะเป็นหลุมเป็นบ่อหมดละเฮือนนั่น ย่างดอก เนี่ยเฮือนอันก็จะนี่เนาะค่ะพี่น้อง เบิ่งเนี่ย อันเอากระพันมาให้เพิ่นกินมื้อวานนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่นี่เบิ่ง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  โตก่อกวน เฮือนดินมันบ่ทันอยู่เนี่ยเฮาปู ซีเมนต์มันก็จะแตกแบบนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวอันขออนุญาต ปิดประตูก่อนแป๊บนึงไปเดี๋ยวจะพาเอาบักแตงไปฝากทวดกันค่ะพี่น้อง ไปมอไซค์แป๊บนึงเนาะ ไม่ต้องมามีล็อกแล้วนะ อยากออกบ้านมาที่ข้างนอก ไป เดี๋ยวอันจะพาเอาบักแตงไปฝากทวดค่ะพี่น้อง เอารถลูกสาวไปเนาะ ลูกสาวนางไปเฮ็ดงาน นางก็เอารถมาจอดไว้นี่เนาะ แม่ก็เลยใส่ <laughs> ให้แม่ใส่ คันบุญรถพ่อใหญ่นิกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ <laughs> ไปเดี๋ยวอันจะพาบักแตงไปส่งทวดแป๊บนึง โอ้ย ขี่รถ ขี่รถบ่พอ สามสี่นาทีก็ฮอดเนาะ อันไปหาอิหยังใส่ กันนั้นกันแดดก่อนฮ้อนแดดเนาะค่ะแป๊บนึงเนาะ อันน่ะ ได้วิตามินซีไปให้ทวดนำเนาะทวดบ่สบายเนาะค่ะนี่ วิตามินที่เอามาแต่ยุโรปไปแหละค่ะพี่น้อง ไป ไปแป๊บเดียวเนาะค่ะบ่ได้ไปโดนเนาะ โอ้ ลืมไปว่ารถมีน้ำมันบ่ อืม มาบ่ฮอดแล้วตาย <laughs> เดี๋ยวลองเบิ่งรถมีน้ำมันบ่ค่ะพี่น้อง คันมาบ่ฮอด พ่อใหญ่นิกด่าแท้ ขับแต่รถก็บ่รู้ว่ารถมีน้ำมันบ่ อ่าขีดหนึ่งน่าจะไปฮอดมั้งเดี๋ยวลองมึง พออีตูที่บ่ใต้ต้นมันละเกิดเต็มอยู่
นั่นล่ะเอาย้ายออก
เมืองสัมผัสแหน่เป็นจั่งใดไคแหน่บ่ ไคแหน่
ใครแน่อยู่ เอาย้าย
ไคแหน่อยู่ไคแหน่ขึ้น
เอาย้ายออก แต่ก็ตัดไปขาย
<laughs> แม่ทวนเหนื่อย ค่ะพี่น้องอันกลับมาจากบ้านทวดแล้วเนาะค่ะพอดีอันเอา ปกแต่งไปให้ทวดก็อะไรเฮ็ดทำมีเฮ็ดวิดีโอน้อยๆเพราะว่าทวดบ่ค่อยอ่าสบายก็บ่ค่อยกล้ากล้าถ่ายทวดเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวมื้อหลังทวดไข้แน่ขึ้นจังค่อยสิพาไปหาทวดใหม่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เหนื่อยฮ้อนแดดก็ฮ้อนค่ะอยากอาบน้ำแห้งเหงื่อออกเป็นกระต้าล่ะค่ะพี่น้อง บ๊ายบายค่ะพ้อกันวิดีโอหน้าขออนุญาตไปอาบน้ำก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ